สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ทองคำกันประจำวันที่ 14 กรกฎาคม 2563 โดยการวิเคราะห์นี้จะใช้เทคนิคที่ชื่อว่า Technical Action Analysis คือการใช้สถิติบวกกับสัญญาณตลาด Real Time เพื่อมาเพิ่มโอกาสในการตัดสินใจ เรามาดูรอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily กันนะครับ รอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily ตามระบบของเราตอนนี้ก็เดินทางมาแล้วนะฮะก็ประมาณ 18 แท่งก็ประมาณ 7,000 กว่าจุดนะครับ เมื่อวานนะฮะเราวิเคราะห์บอกว่ามีโอกาสจะลงได้อีก 1 ชุดนะฮะผลปรากฏว่าก็ปิดแท่งเป็นเกือบๆเป็นโดจิไปนะครับ ก็เป็นการเบรกย่อของรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นนะครับ ก็คือการพักตัวนั่นเองนะครับ ส่วนวันนี้นะครับในระยะใกล้บอกว่าอยากจะลงได้อีกนะครับ มีโอกำลังบอกว่าอยากจะลงนะครับ โดยเปอร์เซ็นต์การลงนั้นก็จะกึ่งๆนะฮะกึ่งๆนะครับ ส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับ ยังเป็นโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นนะครับ แต่ตอนนี้ค่อยๆไหลขึ้นขึ้นมากว่านะครับ ก็ยังคงค่อยๆไหลขึ้นได้เรื่อยๆนะครับ ส่วนตลาดนะครับ เช้านี้ตลาดมีการซื้อขายในระดับที่แข็งแรงนะครับ แรงซื้อยังอยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวและมีแนวโน้มจะลดลงนะครับ ส่วนแรงขายนั้นยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงอาจจะมีแนวโน้มขึ้นมาบ้างนะฮะ มีโอกาสเพิ่มขึ้นมาบ้าง แต่ยังอยู่ในแดนลบนะฮะ ใครเรียนไปแล้วนะครับ เรื่องกลไกเบื้องต้นของตลาด FOREX นะครับ เราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ daily ว่านะครับ ยังเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นนะครับ แต่ในระยะใกล้ช่วงนี้นะครับ ยังเป็นการพักตัวนะครับ เป็นการพักตัวตอนนี้ก็เดินทางมาแล้วก็ประมาณ 4-5 แท่งนะครับ ระดับการพักตัวก็อยู่ที่ประมาณ 1,000 จุด แบบนี้นะครับ หรือเรียกว่าเบรกย่อนั่นเองนะฮะ ก็พอจะคาดการณ์ว่าอาจจะมีการพักตัวต่อได้อีก 1 ชุดนะฮะ มีการพักตัวได้อีกสักระดับหนึ่งนะ ก่อนที่จะเลือกทางนะครับ เมื่อในระยะใกล้นะครับ บอกว่าอยากจะลงได้อีก 1 ชุดนะฮะ ก็จะส่งผลไปใน time frame ที่เล็กลงนะครับ เรามาดูใน time frame ที่ 4 ชั่วโมงนะครับ รอบสัญญาณที่เกิดตามระบบของเรานะครับ ตอนนี้เป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงกำลังเริ่มนะฮะกำลังเริ่มนะครับ เมื่อวานเราวิเคราะห์แท่งนี้นะฮะ บอกว่าอยากจะขึ้นได้อีก 1 ชุดนะโดยการขึ้นครั้งนี้ก็เปอร์เซ็นต์การขึ้นก็จะไม่เยอะแล้วนะครับผลสรุปขึ้นมาได้นิดเดียวเนาะ แล้วก็จบรอบสัญญาณไปนะครับ นะฮะ อย่างตอนนี้นะฮะ บอกว่าเหมือนเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงนะฮะกำลัง confirm นะฮะ หากจบแท่งนี้หรือว่าแท่งนี้ก็สามารถได้ทั้งแท่งนะฮะ ส่วนในระยะใกล้นะครับ บอกว่าเปอร์เซ็นต์การลงนั้นจะไม่เยอะนะฮะ เปอร์เซ็นต์การลงแล้วจะไม่เยอะเหลือนิดเดียวนะครับ จะต้องรอให้ทำซูเปอร์ก่อนเนาะแล้วเราถึงจะเป็นสัญญาณการเดินทางที่ชัดเจนนะครับ ส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับ เป็นโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นนะครับ แต่ตอนนี้กำลังหดตัวกลับหาศูนย์นั่นก็แปลว่าเป็นการพักตัวของโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นชุดนี้ ฝั่งขาขึ้นชุดนี้อยู่ตรงนี้แล้วกันนะ เอาตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วนะครับนะฮะ ขึ้นมาสักประมาณบริเวณนี้นะครับ ก็ประมาณ 3,000 กว่าจุด ตอนนี้อยู่ในการพักตัวนะครับ เป็นเรื่องปกติที่เรียกว่า demand effective expansion นะครับนะฮะเป็นเรื่องปกตินะครับ ส่วนตลาดนะครับ ตลาดมีการซื้อขายในระดับที่อ่อนแรงนะครับ แรงซื้อแรงขายยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวและมีแนวโน้มว่าจะลดลง เราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ 4 ชั่วโมงบ้างนะครับตอนนี้นะครับเขากำลังอยู่ในกรอบที่เป็น sideway มากกว่าเพราะว่าไม่มีแรงขับเคลื่อนมา2อาทิตย์แล้วนะครับอันนี้เข้าอาทิตย์ที่3นะครับเรารู้เพียงว่าเห็นไหมฮะไม่มีแรงขับเคลื่อนนะครับแต่เป็นโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นนะครับแน่แบบนี้นะก็คืออย่างน้อยก็เป็นการ sideway up ค่อยๆไหลขึ้นซะมากกว่านะวิเคราะห์ไว้ตลอดนะครับ นะฮะทีนี้เรามาดูใน time frame ที่ 1 ชั่วโมงบ้างนะครับรอบสัญญาณที่เกิดเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงที่เกิดจาก Action Market เมื่อวานตอนนี้เดินทางมาแล้วนะฮะ5แท่งก็ประมาณ500กว่าจุดนะครับเมื่อวานนะฮะเราวิเคราะห์ตรงนี้บอกว่ารอให้เขาเลือกทางก่อนนะครับผลปรากฏว่านะครับเขาเลือกเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นหลังจากนั้นก็จบรอบด้วย Action Market ในตอนกลางคืนนะฮะในก่อนตอนตลาด Action จบนะฮะแล้วเกิดเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงนะครับส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับโทษทีตอนนี้ในระยะใกล้บอกว่าเหมือนไม่อยากจะลงต่อเนาะนะฮะเหมือนไม่อยากจะลงต่อแต่ยังไม่ confirm ว่าอยากจะขึ้นนะครับเพราะว่าเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงตามระบบของเราอยู่ตรงนี้แต่ระยะใกล้บอกว่าขอพักตัวก่อนนะครับก็อาจจะอยู่พักตัวบริเวณนี้ก่อนนะครับหากเขาเบรกไม่อยู่เขาก็จะจบรอบสัญญาณนะเราจะสังเกตเห็นได้ว่านะฮะรอบสัญญาณที่เกิดเป็นรอบสัญญาณสั้นๆเพราะว่านะครับ สัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนั้นนะครับเป็นหลุมๆเนินๆเห็นไหมฮะเป็นหลุมๆเนินๆเริ่มจากตั้งแต่อาทิตย์ก่อนแล้วนะครับเขาเป็นแค่หลุมๆเนินๆเท่านั้นก็คือเป็นโมเมนตัมการเคลื่อนที่ระยะกลางที่ยังไม่แข็งแรงนะครับถ้าแข็งแรงเขาจะทำเป็นภูเขาเนาะหรือว่าเหวนะครับแบบนี้นะฮะใครเรียนไปแล้วก็พอจะนึกออกนะครับส่วนตลาดนะครับเช้านี้ตลาดมีการซื้อขายในระดับที่แข็งแรงนะครับแรงขายนะฮะยังอยู่ในโซนที่เรียกว่าแข็งแรงนะครับตอนนี้อาจจะลดลงบ้างตามกลไกของตลาดเป็นเรื่องปกตินะครับส่วนแรงซื้อนั้นนะครับยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่1ชั่วโมงว่านะครับเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงนะครับเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงแต่ตอนนี้นะครับในระยะใกล้บอกว่าขอพักตัวก่อนนะครับแล้วมีโอกาสที่จะพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนสักพักหนึ่งแล้วถึงจะเลือกทางว่าลงต่อหรือจะจบรอบหากเขาจบรอบก็เป็นแค่ sideway นะครับจะเป็นการเคลื่อนที่ที่อยู่ในกรอบแต่หากเขาเดินทางต่อนั่นก็จะเป็นการเคลื่อนที่ของ pattern ฝั่งขาลงตามกรอบนะครับตามกรอบของ time frame ใหญ่ นะฮะแบบนี้นะครับเราจะใช้ความสัมพันธ์ระหว่าง time frame นะครับเพราะว่ากราฟวิ่งแบบนี้นะครับค่อนข้างจะต้องใช้ indicator หรือว่ากำกับค่อนข้างจะเยอะนะครับจัวส่งสัญญาณค่อนข้างจะเยอะเพราะว่ากราฟเคลื่อนที่แบบไม่ค่อยมีแรงแบบนี้นะครับ ใจเย็นๆนะครับไม่ต้องรีบนะฮะใช้ระบบที่ตัวเองถนัดนะครับสำหรับผู้ที่สนใจนะครับเรามีเรียนกลุ่มออนไลน์กันนะครับวันที่18นะครับแต่เป็นพื้นฐานนะครับเป็นเทคนิคหรือว่ากลไกพื้นฐานของตลาด Forex นะครับย้ำอันนี้ของเป็นฟรีนะครับระบุเวลาเรียบร้อยนะครับเราจะเรียนกลุ่มออนไลน์กันตั้งแต่ 2 ทุ่มถึง 5 ทุ่มโดยประมาณ นะครับเพราะว่ากลางวันนี้สมาชิกหลายท่านนะครับติดงานนะฮะก็เลยขอเป็นกลางคืนได้นะครับไม่ได้ซีเรียสเงื่อนไขก็ไม่มีอะไรมากนะครับนะฮะใจเย็นๆนะครับใช้ระบบที่ตัวเองถนัดแล้วหาความเสี่ยงแล้ว ค่อยตัดสินใจนะครับเพราะว่าวันนี้ Action Market ที่เกิดนะครับก็ไม่มีอะไรหวือหวาสักเท่าไหร่เนาะไม่มีอะไรนะครับเป็นแค่วันนี้ก็มีแค่ข่าว CPI นะครับแล้วก็ ของประจำเดือนเท่านั้นนะฮะแล้วก็ คาดการณ์นะฮะการคาดการณ์นั้นนะฮะก็จะเป็นปัจจัยกระทบฝั่งดอลลาร์มีโอกาสที่จะทำให้ค่าเงินดอลลาร์เพิ่มขึ้นนะครับแบบนี้นะฮะก็จะ เข้าตามสมการนะครับตามสมการใช่ไหมแบบนี้นะฮะแล้วเราก็จะพอคาดการณ์นะฮะ พอคาดการณ์การเคลื่อนที่ของกราฟออกใจเย็นๆนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ